โอ้ย ฟ้าใสใจชื่นบานเหลือเกินสำหรับสาวกหงแดงลิเวอร์พูลที่ยังคงโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพในการเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ยอดฮิตสามประตูต่อหนึ่งเกมนี้พวกเขาไม่ตกเป็นฝ่ายตามหลังคู่แข่งเหมือนกับนัดที่ผ่านๆมาแต่ระหว่างเกมก็มีเรื่องว้าวุ่นให้ลำบากใจเพราะนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากซาร่าแต่ก็มาโดนตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ยังดีที่ครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลมายิงสองประตูจากนูนเยสและดิโก้โซต้าซัดปิดกล่องเกริ่นมาตรงนี้เหมือนจะง่ายบอกเลยครับว่าไม่ง่ายดังนั้นเอาเป็นว่ามันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจที่ต้องพูดถึงกันบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับเรายังยืนยันคำเดิมครับว่าการมีซาร่าอยู่ในทีมลิเวอร์พูลจะทำให้ยังคงมีโอกาสต่อกรลุ้นแชมป์กับทีมยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะนี่เป็นคนสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำประตูหรือว่าแอสซิสต์ให้กับเพื่อนๆเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาบางโมเป็นคนซัดจุดโทษเบิกร่องให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ซึ่งประตูนี้แหละครับทำให้ซาร่าได้จารึกสถิติใหม่ลงบนพงศาวดารพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนสถิติที่ว่านั้นคือซาร่ากลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีส่วนร่วมทำประตูหรือแอสซิสต์ให้กับทีม สิบสอง นัดติดต่อกันและทำได้ถึง สอง ครั้ง ครั้งแรกเขาเคยสร้างสถิติเอาไว้ สิบห้า นัดช่วงระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด และล่าสุดครับผมก็มีส่วนร่วมทำประตู สิบสอง นัดติดต่อกันนับตั้งแต่เดือนเมษามาจนถึงวันนี้แล้วแม้ว่าจะเป็นชัยชนะที่ชื่นมื่นสำหรับสาวกเดอะคอปพร้อมกับได้สกอร์ตำนาน สามหนึ่ง เหมือนเดิมแต่ทว่าเกมรับยังคงเป็นปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลจริงๆครับเพราะมันยังมีช่องว่างให้คู่แข่งเล่นงานหลายรอบโดยเฉพาะต้นเกมที่เกือบจะเสียประตูถึงสองครั้งซึ่งทั้งสองรอบนั้นนะครับเป็นการโดนครอสเข้ามาจากด้านข้างยังดีนะครับที่อาริซอนช่วยเซฟเอาไว้ได้แม้ว่าเกมนี้หงแดงจะไม่ได้ตกเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อนแต่พวกเขาก็เสียประตูจนได้ในจังหวะที่การประกบตัวผู้เล่นเวสต์แฮมไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ก่อนจะเป็นวลาดิเมียร์คูฟาวที่มีพื้นที่โล่งๆทางด้านขวาไหลบอลเข้ามาให้กับจารอดโบเว่นพุ่งมงเบียดเสาเข้าไปกลายเป็นประตูที่สี่ของโบเว่นในลีกซีซั่นนี้ส่วนลิเวอร์พูลพวกเขาไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้อีกหนึ่งนัดโดยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้มาหกเกมเสียประตูไปห้านัดละหนึ่งประตูมีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นที่ไม่โดนเจาะไข่แดงคือเกมที่เปิดบ้านถล่มวิลล่าไป สามศูนย์ ซึ่งก็ต้องเป็นการบ้านที่เจอเก้นคล็อปนะครับต้องนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปในช่วงเวลาที่เสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง ก็ต้องชื่นชมแท็กติกของเดวิดมอยแหละครับที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเกมรับก็แพ็กกันอย่างแน่นหนาในขณะที่เกมรุกก็ทำได้ดีเหลือเกินโดยเฉพาะโบเว่นที่ปั่นป่วนเกมรับลิเวอร์พูลได้ดีเหลือเกินช่วง สี่สิบห้า นาทีหลังลิเวอร์พูลก็ยังตื้อๆเหมือนกันยังไม่รู้จะเจาะแนวรับเวสต์แฮมอย่างไรซึ่งจริงๆพวกเขาก็มีโอกาสหนึ่งๆจากจังหวะที่โมซาร่าไหลถวายผ่านให้กับดาวินนูนเยสได้ยิงแบบโล่งๆในกรอบเขตโทษแต่ซัดหลุดกรอบไปอย่างน่าเหลือเชื่อแต่อย่างไรก็ตามห้วงเวลาที่เจาะไม่เข้าก็มาได้ทีเด็ดจากแม็กอลิสเตอร์โชว์วิชาวางบอลข้ามหัวกองหลังเรียกได้ว่านี่เป็นการชั่งน้ำหนักมาตั้งแต่เมื่อเช้าไปให้กับดาวินนูนเยสใช้ขาตวัดเปลี่ยนทางเป็นสกอร์กับลิเวอร์พูลขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งลบภาพที่เขาทำหมูหกจากช็อตก่อนหน้านี้ไปได้เลยนูนเยสยิงไปแล้วสามประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้เป็นประตูที่สี่หากนับรวมทุกรายการซึ่งมันเห็นถึงการพัฒนาและการปรับตัวเล่นให้เข้ากับเพื่อนๆและทำได้ดีมากๆซึ่งการมีนักเตะเกมรุกที่มาจากทวีปเดียวกันนั้นคุยภาษาเดียวกันนั้นคงทำให้นูนเยสผ่อนคลายมากขึ้นตามไปด้วยนะครับและอาจจะเคยมีนะครับที่ขุนค้อนเวสต์แฮมสร้างผลงานพลิกล็อกเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้แต่มันก็น้อยครั้งที่มันจะเกิดขึ้นเพราะหากกาง head to head มาดู เราจะเห็นได้เลยว่าหงแดงแม่งแดกขุนค้อนแตกเป็นประจำและชัยชนะนัดนี้ก็ตอกย้ำให้เห็นว่าลิเวอร์พูลสถิติคมมิดเป็นเรื่องจริงไม่มีอิงนิยายล่าสุดเกมที่หงแดงเปิดบ้านตบขุนค้อนทำให้พวกเขานะครับมีผลงานชนะขุนค้อนได้หกนัดจากเจ็ดนัดล่าสุดที่ครับแข่งเจอกันแต่ถ้าถามว่าเวสต์แฮมเสียหายมากไหมกับการพ่ายแพ้ครั้งนี้ก็คงต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดมากกว่าเพราะนี่เป็นการบุกมาเยือนทีมแอนฟิลด์แต่ทว่าเวสต์แฮมยังรั้งอันดับที่เจ็ดของตารางแข่งหกนัดมีสิบคะแนนช่วงออกสตาร์ทสี่นัดแรกทำผลงานได้น่าประทับใจเพียงแค่สองแมตช์หลังมาเจอกันที่หัวตารางก็แค่นั้นแหละครับซึ่งโดยผลงานลิเวอร์พูลที่ยอดเยี่ยมแบบนี้น่าจะทำให้แฟนบอลหงแดงมีความหวังในการที่ต่อสู้ลุ้นแชมป์กับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ไปยาวๆถ้าหากว่านักเตะและโค้ชสามารถรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้ได้เรื่อยๆเชื่อว่าซีซั่นนี้มีหลายทีมพร้อมล้มบัลลังก์เรือใบสีฟ้าอย่างแน่นอนแหละครับเป๊ปเอ้ย